สวัสดีค่ะ มาพบกับ pui uk-supon channal นะคะ วันนี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆทั้งที่ไทยนะคะ แล้วก็ UK นะ ปุ้ยก็วันนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ก็มานะ เพราะว่าปุ้ยก็มัวหาที่เหลาดินสอนะคะ แต่ก็ไม่เจอนะ ที่เหลาดินสอแบบเขียนคิ้วนะ แต่ว่ามันไม่เจอนะ แต่พอดีเจอแท่งไอ้แท่งนี้พอดีนะคะ คือ ได้เหลาเอาไว้นะ ปุ้ยก็เลย มาทำต่อนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทั้งที่ไทยแล้วก็ UK ทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ FC ปุ้ยนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาแต่งหน้าตอนเช้าเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรามาลงหน้ากันเลยเด้อ เพราะว่าปุ้ยก็อาศัยแบบว่า ตัวนี้นะคะ ลิปมันนะ แบบว่าคือต่อเนื่องนะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าปุ้ยขายของนะ ปุ้ยก็แบบ ก็คือค่อยๆทำ ปุ้ยไม่ค่อยเครียดนะ ปุ้ยก็ค่อยๆทำ ทำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ขายของไปเรื่อยๆ ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ขายไปอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ครีมนะคะ ต่อไปจ้า นะคะ ปุ้ยก็เรื่อยๆนะ นะคะ ก็ ลงครีมนะคะ บนใบหน้านะ รู้สึกวันนี้ไฟจะสว่างมากเป็นพิเศษนะ มันแบบสว่างเกินไปอะ <laughs> นะคะ มาต่อไปจ้า ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะ นะคะ ก็ลงเลย ช่วงนี้ลูกสาวก็กำลังปิด เรียนนะคะ แต่ก็ปิดไม่กี่วันหรอก <laughs> ก็ไม่พอที่จะได้กลับไทยนะคะ <laughs> แต่นางก็ปิดประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ประมาณนี้นะ พี่ก็ นางก็ เห็นบอกมามีคือจะไปทานข้าวกับเพื่อนนะ ก็คือเริ่มโตเป็นสาวแล้วก็เลยแบบ ทุกวันนี้เริ่มแบบว่า ไปช้อปปิ้งบ้าง ไป ทานข้าวกับเพื่อนบ้างเนาะ ก็คือแบบเขาเป็นสาวแล้วเนาะ เราก็ จริงๆก็ ต้องทำใจนะ กำลังเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะ ไปนะ แป้งพับนะคะ เสียงเพื่อนมาช่วย ต่อเติมบ้านนะ <laughs> ปุ้ยก็แบบขอแบบเร่งมือหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องแบบลงไปต้อนรับเพื่อนนิดนึงนะคะ ต้องเร่งมือหน่อย นะคะ ต่อไปนะคะ แป้งฝุ่นเด้อ เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าอันไหนนะคะ ทักเข้าไปดูในFB ปุ้ยได้เลยนะ สุพรเออร์วินนะคะ สนใจทองสนใจสินค้าตัวไหนก็ทักบอกได้เลยนะ เดี๋ยวปุ้ยตอบกลับไปนะ <laughs> นะคะ ต่อไปเลยค่ะ คิ้วมาเลย เห็นไหมคะ
And as I say,
โอเค นะคะ ต่อไปนะคะ ลงดิปตัวนี้เลยนะ ปุ้ยก็ไม่ได้แต่งตัวสวยอะไรนะ แต่ว่าแบบว่าเน้นคือแบบว่า เอาแบบเป็นคอนเทนต์ง่ายๆ แล้วเราสามารถทำได้ทุกวันนะ แล้วก็แบบ คือก็ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ แบบนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ก็คือปกติก็คือคนเราตื่นขึ้นมาก็ต้องแต่งหน้าอยู่แล้วนะ แล้วก็คือปุ้ยก็อาศัยคอนเทนต์นี้ขึ้นมาทำนะคะ <laughs> ก็แบบง่ายๆเลยอะก่อนที่จะไปนะคะ ยังไงปุ้ยขอขายของนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น แปรงปัดหน้านะคะ ก็จะมีแบบนี้กับแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ ปุ้ยขายอยู่ที่ 25 พาวนะ ถ้าสนใจทักปุ้ยได้เลยนะ เดี๋ยวปุ้ยจะ แคปรูปนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้นะคะใน FB นะคะ แล้วก็ใครสนใจทักปุ้ยหลังบ้านนะคะ แล้วปุ้ยจะตอบกลับไปนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ ปุ้ย UK Supon Channel ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ